ไปเลยจ้า ระหว่างที่รอให้ปลาสุก เฮาก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มต่อเลยจ้า วัตถุดิบก็จะมีพริกสดความเผ็ดตามชอบจ้า รากผักชี แล้วก็กระเทียมจ้า โขลกทุกอย่างให้มันละเอียดเลยเด้อจ้า เมนูนี้จำได้ว่ามีพี่สาวคนหนึ่งมาที่บ้านจ้า เพิ่นมาเฮ็ดสู่กินคือแซ่บบักขนาดเลยจ้า ก็เลยนั่งแกะสูตรรสชาติของเพิ่นออกมาจ้า พอโขลกทุกอย่างละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เด็ดมันอยู่หม่องนี้จ้า ถั่วตัดจ้า เฮ็ดให้มันแตกจักหน่อยนึง แล้วก็ใส่ลงไปในครกเลยจ้า มื้อนี้ชนัดดาใส่ไปสองซองจ้า ก็ตำทุกอย่างให้มันละเอียดเลยเด้อจ้า ทุกอย่างละเอียดแล้ว เฮาก็เอาไข่ออกมาจากหม้อจ้า แล้วก็มาแกะเอาตั้งแต่ไข่เหลืองใส่ลงไปอยู่ในครกเลยเด้อจ้า อุ้ย ไข่หัวแต่ออกจากหม้อใหม่ๆ มันก็ฮ้อนอยู่เด้เนาะจ้า แล้วก็โขลกทุกอย่างให้มันเข้ากันดีๆ เลยเด้อจ้า หลังจากนั้นเฮาก็จะมาเตรียมปรุงกันได้เลยจ้า ใส่บักนาวไปหนึ่งหน่วยเลยเด้อจ้า ตามต่อด้วยน้ำปลาจ้า ชนัดดาใส่น้ำปลาไปหนึ่งทัพพีจ้า สิ่งที่ขาดบ่ได้ผงนัวจ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้า แล้วก็คุเล่คุเล่ให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันเลยเด้อจ้า แล้วที่เด็ดมันก็จะอยู่หม่องนี้จ้า ใส่น้ำไต้ซึงนึ่งปลาลงไปจ้า มันก็จะเป็นน้ำนัวจากการนึ่งปลาเนาะจ้า คุเล่คุเล่ให้มันเข้ากันแล้วก็ซิมรสชาติลองเบิ่งจ้า กลับมาเบิ่งในส่วนของหม้อนึ่งปลาเสร็จแล้วพอดีจ้า ยก